สิบปีล่ำเศร้าปีล่ำจึงเห็นองค์มายามมังบาดว่าเข้าขึ้นเล่าจึงเห็นเจ้าดอกเทือเดียว สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกผู้ทุกคน อยู่ทางเหนือทางใต้ทางไกลทางไกลทางประเทศลาวและประเทศไทยและหลายๆประเทศที่จะกำลังติดตาม ส่อง YouTube ของบ่าวตะพิกันตา Channel เนาะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินข้าวพี่น้องเอ้ย กินข้าวกับ ปี้งอื่ง ขอโทษขออภัยเด้อผู้ใดบ่ได้กินอึ่ง มื้อนี้สิเอาอึ่งมาสู่กินปี้งอื่งพี่น้องเอ้ยกับแจ่ว เออ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกัน กินข้าวแลงกินข้าวแลง มื้อนี้ ข้าวร้อนๆ กำลังนึ่งใหม่ๆ อึ่งแม่ไข่พี่น้องนี่ ปลาตกไข่ เต็มท้องเลย คัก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 นี่นี่ มีแจ่วพร้อมนี่แจ่วเผ็ดดิบเด้อนี่เด้อ ขอโทษหลายๆผู้ใดที่บ่ได้กินอึ่งเนาะอืมนี่คืออาหารบ้านนา อาจจะมีเสียงรบกวนเด้อเออหน่อยนึงขอโทษขออภัย อืม ฝนกำลังตกน้อยหนึ่งค่อยๆ แล้วมีเสียงฟ้าฮ้อง เสียวอยู่นี่ บ่ตะมากินไข่อึ่ง อึ่งยามนี่ยากได้สิได้กินพี่น้องเอ้ยมีแต่เดือน สี่เดือนห้ายามสงกรานต์ อืม ข้าวฮ้อนๆ มาเด้อมาเด้อ กินอึ่ง ตัวอึ่งตัวอึ่ง อืม ขอว่างพี่น้อง อืม อืม มามามา อย่าลืมเลยพี่น้องยังไงก็ขอฝากให้กำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ มามา แล้ว having dinner ไปทางคือแบบกินข้าวแลงมาเรื่องมากินข้าวแลงกัน แบบภาษาอังกฤษเลย เป็นนำเขาทั้งมวลอ่ะ เป็นน้อยเดียวพี่น้องเอ้ยภาษาอังกฤษก็ได้ อืม กินอึ่งกินอึ่ง อืม มีไข่บ้าตัวนี้หรือมีแต่แมงเม่า เบิ่งมันคือสิบ่ส่ง <laughs> โอ้ยแมงเม่าตัวนี้พี่น้องเอ้ย อ่า แมงเม่าแมงเม่า แบบแบบบนนี้ แมงเม่าไว้นี้อืมเอาเอา แมงเม่าบินเข้ากองไฟอ่ะ แมงเม่าเข้าท้องอึ่งนะ จำเจ้า อืม อาหารบ้านนาเฮา มีอึ่งมีกบมีเขียดอืมยำให้ยำหน้า กินแล้ว คือเก่า คือเก่าคือเดิม น้องสาวไก่ มาแต่ดำหน้า อืม เอ้ยกินข้าวเด้อ
แซ่
อืม
กินกับยัง
โอ้กินข้าวเปล่า
กินข้าวมา กินอึ่ง มามา
โอ้แต่แสนแท้
มาได้มาได้ เอาล่ะมาเอ๊ะมึงอ่ะ มาเนี่ย
เอาไป
หมดได้
เอาเอากินเลยกินเลย
อืม เฮ้ยหอมนะ
ข้าวหอนๆอีกแล้ว
อืมข้าวหอนเจ้าข้าวหอนด้วยเนื้อเอา กินข้าวบ้าง ดินเนอร์ภาษาอังกฤษนะ อืมอืม ฮอนฮอนฮอน อืม เออใจน้อยแม่ไข่เนาะ เบิ่งตัวแรกกับไข่แมงเหมาเว้ย เบิ่งตัวคืออยู่ จั่ว แมงเม่า มันกินอีแมงเม่ามันสิเข้า อยู่ในดินน่ะนะปีหน้ามันจึงออกใหม่แบบมันไข่หมดเลยนะ อืม อืม อ๋อ ฮะฮะ กินแซ่บกินแซ่บ แซ่บลีแล้ว
หอมมาก
อืม ฮ้อนแห้งพี่น้อง จุ่มบ่มัดครับ มันมีพิเศษมีน้ำ วู้คิดว่าเราโอ้ย อ่ะสิได้อำลาพาจากพี่น้องเด้ออิ่มและกินข้าวมานี่ ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้วัตะพิการตาเนาะ เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวสำบายสบายดี